เอาล่ะสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone Mode Battlegrounds ครับผม วันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะทำทีมสุดยอดได้อีกหรือเปล่า จะสุดเยี่ยม หรือจะสุดแย่ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ผมขอให้ไปในทางของสุดเยี่ยมนะ ถ้าเป็นไปได้ขอที่หนึ่งเลยจะได้หรือไม่ เดี๋ยวมาดู อืม เอาละ อืม หลายคนอาจจะถาม เวลาผมเล่นเกมนี้เนี่ย ถ้าคิดไม่ออกว่าจะต้องเล่นอะไรยังไง ให้เน้น stat เอาไว้ครับ stat สูงยังไงก็ได้เปรียบ buff เถอะ buff buff สักนิด buff สักนิดให้บอร์ดเราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็เป็นหนึ่งในวิธีเล่นของเกมนี้เหมือนกันนะ โหมดเนี้ยหมายถึงโหมดเนี้ย เดี๋ยวเจ้านี่มัน Friendly Wager เราต้องเดาครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ถ้าผมเดาถูก ผมจะได้รับเงินสามนั่นเอง เอาละ จะจนหรือจะรวยมันขึ้นอยู่กับการอ่านเกมนะครับ ว่าใครจะชนะ หวังว่าเราจะทำได้นะ มันไม่รู้อ่ะ ตาแรกมันค่อนข้างที่จะเสมอกันอยู่แล้วจริงไหมนั่นตาแรกผมไม่เดา ผมขอข้อมูลเพิ่มก่อน แล้วผมค่อยเดา นี่ผมผมผมสามารถทำได้โดยการขายเจ้านี่แล้วก็เดา แต่ตาหน้าเราค่อยอัพดาวแล้วก็เดาก็ได้อ่าเฮ้ยเจ้านี่เลือดลดยังไงเราก็แพ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงๆเราเดาได้เนี่ย เออคุณแพ้ลินเบ เฮ้ยจริงปะเนี่ย pirate หนึ่งตัวลินเบมี mix minion mix ตั้งแต่ตาแรกเนี่ยนะ mix ตั้งแต่ตาแรก มันมันจะ mix ได้อย่างไร เฮ้ย ไม่นะ ผมน่าจะเดาเจ้านี่ มันชนะแน่ๆ ใช่ คือการันตีค่อนข้างจะการันตีว่ามันชนะเลยนะน่ะ โอเค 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 ตอนนี้เอาใหม่ ผมขอเช็คก่อน เจ้านี่มี demon ใครมี demon อ่ะ มีอันนี้ไอ้นี่ โอเค อัพดาวก่อนยังไงก็ต้องอัพ ผมขอเดาว่า Shadow Walk ผมเดาว่า Shadow Walk เพราะอะไรรู้ไหม Shadow Walk มี demon เขามีสองสี่เป็นทุนเดิม เขามีสองสี่เป็นทุนเดิม ผมขอให้คุณชนะเถอะ <laughs> ผมขอให้คุณชนะผมอยากได้เงิน ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมเดาถูกครับ ผมเดาผิดครับ How is going เหรอเศร้ามากเลยไม่มีใครชนะเลยอะ หน่อยแน่ เราต้องเพิ่มระดับความโหดร้ายของเราเข้าไปไม่ได้แล้วเราจะล้อเล่นไม่ได้แล้ว เอาละผม ถ้าผมเดาไม่ถูกเลยนี่ก็ชีวิตผมจะแย่มากเลยเนี่ย แต่ผมจะเดาอีกครับเอาใคร เอช พี เยอะกว่าเอาไปเลยเอางี้ผมจะเดาคนซ้ายมือตลอดเวลาครับผมจะเดาคนซ้ายมือตลอดเวลา ยังไงมันก็ห้าสิบห้าสิบจริงไหมเว้นแต่เสมออ่ะผมมีโอกาสชนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเดาแบบไม่มีข้อมูล เพราะว่าต้องชนะเท่านั้น แล้วถ้าถ้าเขาเสมอผมจะไม่ได้อะไร อ่า แพ้ยับเลยอะ <laughs> แพ้ยับเลย โดนอีกห้าผมเดาตัวเองได้ไหมว่าผมแพ้ เวลาผมเจอใครผมเดาได้ไหมผมแพ้ครับผมแพ้ครับอย่างนี้ไปเลยอะ ไม่ต้องเดาอะไรแล้วอะ
Back up and turn it around.
หน่อยเนี่ยเดาใครมันก็แพ้ ตอนนี้ไม่เดา ตอนนี้ อัพตัวเองให้เก่งก่อน โอเค แล้วค่อยเดา ค่อยไปเดากันคราวหลังครั้งนี้เดารู้สึกว่าไม่ได้แฮะ แต่ตอนนี้มันเริ่มชัดเจนแล้วนะว่าใครจะชนะเนาะ จริงเดาได้เนี่ย ไม่เงินเรามันไม่เพียงพอที่จะทำอย่างนั้นหรอก ไม่เดาครับ ตรงตรงไปตรงไปตรงมานั่นแหละดีที่สุดแล้วเข็ดแล้วครับยอม เอาละ แปลว่าผมนี่ถ้าจะมาสายแบบ การพนันนี่ท่าทางจะไม่ไหวนะครับเนี่ยนะ มาสายการพนันท่าทางจะร่วงครับ นี่แน่อย่างน้อยก็ได้ลดดาวบ้าง โดนอีกห้าครับผมจะโดนห้าทุกตานะเนี่ยหรือยี่สิบห้าที่โล ไง <laughs> ไปพนันที่อื่นดีกว่าตานี้ไม่อ่า การพนันมีความเสี่ยง ผู้พนันต้องศึกษาให้ดีๆก่อนพนัน นั่นมันการลงทุนไม่ใช่เหรอ อืม อืม ทำไมมันดูไม่คูลแล้วเลยครับเนี่ย not cool กำลังคิดอยู่อะ โบว่าก็ได้นะมันคือหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดใช่ไหมล่ะ stat มันก็สูงอะ โบว่ามาก็ได้นี่คือเล่นเพื่อที่จะให้ตัวเองเอาตัวรอดให้ได้ในช่วงนี้นะ เขาเรียกว่าการดิ้นรนครับ มันเรียกว่าการดิ้นรน ผมพอไม่กดความสามารถฮีโร่ตัวนี้รู้สึกว่า ชีวิตมันเริ่มค่อยๆขึ้นอยู่ กำลังตามคนอื่นมาหลายตาแล้ว บอดโล่งมาหลายตาอยู่เหมือนกันคราวนี้กำลังค่อยๆตีตื้นชีวิตกลับมาอยู่ครับ แท็กสูงขึ้น โอ้โหเขาตีดีเกินไปอ่ะ เขาตีดีเกินไปครับ เราก็ยังแพ้เหมือนเดิมที่ขวา ขวาดาวมันแบบ จริงๆมันก็พอๆกันโดนอีกห้าครับ ผมว่าผมคงโดนอะไรที่แบบเกี่ยวกับเลขห้าเนี่ยนี่ผมโดนห้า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 ทุกตาเลยนะเนี่ย แย่ครับผมบอกเลย how is going แย่ แย่มาก ดี จริงๆไปทางเมกหน่อยๆก็ได้นะเนี่ย ช่างมันแล้วครับ <laughs> เราเจอที่หนึ่งอ่ะเอ้ยเราเจอที่สองอ่ะมันก็เข้มอ่ะ ตานี้ ผมจะใช้วิชามารที่เรียกว่าการพนัน ลินเบ้ผมเชื่อมั่นในตัวคุณ ผมไม่มองด้วยว่าเขามีอะไรกันมองแล้วเศร้ายิ่งคำนวณยิ่งเศร้า ผมไม่มอง แล้วดูตานี้ผมจะโดนอีกห้า damage หรือเปล่าตัวนี้กี่ดาวแล้วสาม ถ้าเขาเหลือสองดาว on board ก็จะโดนอีกห้า ผมเชื่อมั่นในคุณนะครับลินเบย์ ผมเชื่อว่าคุณจะต้องทำได้ครับ buff attack ขึ้นมา โอ้ย buff attack ขึ้นมา โอ้เยี่ยมตีดีเยี่ยมตีดี อ่ะไม่ดีไม่เป็นไรเรามีเป้าหมายให้ตีเยอะมาก เยี่ยม โอ้โหถ้าผมเดาตัวเองตานี้นี่ผมชนะแล้วนะเนี่ยโบว่า อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกกันก็คือฮีโร่ตัวนี้กับโบว่านั่นเองครับโบว่าคือไอ้เนี่ย ที่ on board อะไม่เข้ากันเลย ลินเบย์คุณชนะใช่ไหม อ่าถูกต้อง <laughs> พัฒนาครับทีมเรามีการพัฒนาเกิดขึ้น อัพดาวซะเลยฮะ บีสกับเม็ก บีสกับเม็ก จัดไป ผมเชื่อมั่นในการพนัน ลินเบ คุณคือผู้ชนะ <laughs> ผมจะเดาแต่คุณ คุณลินเบ ผมจะเดาแต่คุณ ผมเชื่อมั่นว่าคุณต้องทำได้ครับ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณ อย่าทำให้ผมผิดหวังครับ ผมขอเงินตาละสองฟรีๆทุกตาได้ไหมครับ ถ้าผมทำถ้าคุณถ้าคุณชนะทุกตาแล้วผมได้อย่างนั้นนะ ผมว่าดวงคุณกับผมผูกกันได้ แน่ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ผมต้องการ mech ด้วยนะ ถ้าผมแบบมี mech ที่แบบว่าเรียก mech ได้ จริงๆตอนแรกมันมีแล้วล่ะ แต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้เอามันมา
Keep up the momentum, friend.
ก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็น option ที่ไม่ถูกต้องก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร โห pirate ซะน่ารักเลยนะเราเนี่ย <coughs> วุ้ม ผมไม่ชอบเลยเจ้านี่ เก่ง โอ้เขาตีตัวนั้นก็ตายนะสิ โอ้ย เขาตีดีครับ เฮ้ยถ้าฆ่าตัวขวาไม่ได้นี่ก็แย่แน่เลยอะ แล้วโดนระเบิดตุ้มตาย คราวนี้ผมไม่โดนห้า damage แน่ๆครับ ผมโดนสิบ damage ครับ ห้าสิบสิบห้าสิบโอ้โห เหลือเหลือเหลือสิบแล้ว ผมใกล้แล้ว ลินเบ คุณ คุณแพ้ฮะ คุณทำอย่างนี้กับผมได้อย่างไร
Going out there.
ไม่ดีเลยนะครับเนี่ย
I like where you're going with this.
ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสนะ ตราบใดที่เราไม่ยังไม่ย่อท้อ โอกาสมาเสมอ แต่รู้สึกริบหรี่ไงไม่รู้เนาะ <laughs> เดี๋ยว ต้องเชื่อมั่นสิครับ เชื่อมั่น มันนี่ ไม่ อ๋อ เรายังไม่ได้ใช้เงินตรงนี้ นับไหม นับ <laughs> โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่า ทีมอะไรเนี่ย นี่ที่บอร์ดอะไรเนี่ย ทำไมมันน่าเกลียดขนาดนี้ครับ ผมบอกไปแล้วครับ สิ่งที่ผมต้องทำคือ believe ครับ เชื่อมั่น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่อันดับโล มีพลังชีวิตเหลือแค่สิบ บอร์ดโชว์ว่ามีบีทเป็นกลายเป็น mech สามตัว แล้วตอนแรกเป็นบีทสองตัวผมเห็น เราก็แย่อยู่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราก็ตีมันไม่ตายด้วยเนี่ย แล้วมันตีเราตายเป๊ะพอดีด้วย เศร้า อืม คุณมา buff ดี วาย Shield เหรอ โกรธแล้วนะ นี่ ดี วาย Shield กลับมาใหม่ เออ เออ มาบอกว่าตายแล้ว buff ดี วาย Shield ไม่ได้แล้ว โยนลูกระเบิด ไม่ยอมตายหรอก แย่แล้ว <laughs> ตีซ้าย ไม่ โอเค ถ้าจะอย่างเงี้ย ตีหนูให้หมด เออ ตีหนูให้หมด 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 อย่าไปเออตีซ้ายก็ได้ เฮ้ย เราแพ้ไหมเนี่ย มันกี่ดาว มันห้าดาว ไฮน่าสี่ดาว เหลือหนึ่งครับ อืม ได้ พระเอกจะ comeback แล้วครับ รู้สึกว่าผมต้องใช้การเอาจริงซะละ
I like where you're going with this.
ผมไม่เห็นจะ like แต่สิ่งที่ผม going with เลยครับ
Hire a recruit while you can.
โอเค ผมจะเปิด skill เอาจริงแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าปล่อยไม่ได้แล้วด่านนี้ คิดแป๊บ มา เจ้าแห่ง ดี วาย Shield พร้อมกับ ดูว่าใครจะชนะ ผมว่าคนที่ใกล้จะตายอะนะ เขาจะมีการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายออกมา คุณไฟเขียวครับ กรีนไรท์ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณ แสดงพลังที่แท้จริงของคุณออกมาครับ เปิดพลัง skill พระเอกของคุณออกมา ผมเชื่อมั่นในคุณนะครับ เดี๋ยวมันอยู่ที่การเรียงครับ ไม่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 อันนี้ไว้หลังๆ ไว้อย่างนี้ไว้อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ไว้หน้า ไม่ไม่ไม่ไว้หลังเออถูกแล้ว <laughs> มันเลื่อนให้ คุณบ๊อบคุณเลื่อนให้ผมใช่ไหมขอบคุณมากครับ นี่ทีมอะไรเนี่ย ทีมอะไร buff สองครั้ง ดี วาย คิว สองครั้ง ผมว่าผมแย่แน่เลย เฮ้ย ดี วาย คิว ไม่ทำงานครับ อ่า ยังมีโอกาสอยู่ มีโอกาส ตีมาตายซะ โยนระเบิดใส่ด้วย ดี วาย Shield กลับมา ตี ดี วาย Shield กลับมาอีกแล้วแบบไม่คุ้มค่า เศร้ามากเพราะไอ้เจ้า Harvest Golem ที่มันไม่ตายสักทีนี่นั่นแหละ เข็มตายแล้ว โอเค เราต้องฆ่าให้หมดทุกตัวด้วยนะครับ ซึ่งดูจากทรงแล้ว เอ่อ ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วอะนะ แอะ สุดท้ายผมขอให้คุณชนะได้ไหม ผมขอให้คุณชนะได้ไหม พลัง skill พระเอกคุณทำงานไหม อุ้ย skill พระเอกคุณติดด้วยนะนั่นนะแต่ผมก็แพ้อยู่ดีครับ ตานี้ไม่นับครับ ถือว่าไม่มีตานี้เกิดขึ้นมาในการเล่นครั้งนี้เลย เอาละครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ผมว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ น้องๆทุกคนอย่า อย่าริอาจจะเข้าไปนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจมันดีนี่ ห่างมันเอาไว้ เล่นเพื่อความสนุกเล่นได้ เล่นเพื่อให้ติดเพื่อหวังจะเอาเงิน ก็จะจบแบบผมนี่แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนะครับ ผม PunzaHoney ต้องขอใช้ชีวิตเศร้าๆ เหงาๆ อยู่คนเดียว แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ